วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ร้านบริการขาย Robux ราคาสุดคุ้ม กดผลปีศาจถาวรของ Blox Fruits รับกด game pass และ fragment ในราคาถูก บริการกด gem ให้กับ All Star ทั้งโลก หนึ่ง และโลก สอง และมีบริการอื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับผมโอเคครับผมหวัดดีนะฮะท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ในเกม Roblox Map All Star ตอนนี้นะครับ Big Update นะครับผมสำหรับเดือนธันวานะครับหรือว่า Winter Christmas อะไรต่างๆ นานากำลังจะเข้ามาใน All Star นะครับก็แน่นอนครับว่าทุกๆปีนะครับมันก็จะมีนี่เลยครับผมกล่องของขวัญนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นแค่กล่องของขวัญที่สามารถซื้อได้แล้วก็ทำการ gift นะครับแล้วให้คนอื่น gift มาให้เราแล้วถึงจะเปิดได้หลังจากที่เทศกาลคริสต์มาสนั้นมานะครับ after Christmas เออน่าน่าน่าจะแบบนั้นนะครับในวิดีโอนี้ครับแน่นอนครับว่าเราจะแจกโค้ดก่อนนะครับเดี๋ยววิดีโอวิธีการเก็บกล่องของขวัญนะครับไอ้มาดาระเจ็ดดาวเนี่ยที่เขาลือกันเนี่ยจะมาหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูกันวิธีการเก็บกล่องขวัญวิธีการฟาร์มนู่นนี่นั่นเดี๋ยวผมจะทำวิดีโอแยกอีกทีหนึ่งนะครับแบบเป็นไกด์เลยนะฮะน่าจะทั้งหมดสามกล่องเลยนะครับมันจะมีอยู่สามอย่างก็คือลง raid นะครับ banner Z แล้วก็ banner Gold นะครับส่วนไอ้กล่องของขวัญอันเนี้ยนะครับมันจะเปิดได้หลังจากคริสต์มาสนะมันจะเป็นสุ่มนะมันจะมี rate สุ่มอยู่ให้ดูอีกทีนะครับวิดีโอนี้มันแจกโค้ดนะเนี่ยจะมี rate อยู่นะครับจะเป็น snowman เอ้ยนี่ครับนี่โอ้โหคาชิโออะไรเนี่ยคือต่างๆนานาพวกเนี้ยนะครับเป็นตัวละครนะครับแล้วก็แน่นอนมีตัวละคร limited แค่ห้าร้อยตัวอันนี้ผมไม่มั่นใจว่าเป็น limited หรือเปล่านะครับเนี่ยอันเนี้ยมีห้าร้อยตัวนะครับมีห้าร้อยชิ้นเท่านั้นแล้วก็มี ห้าพัน ชิ้นสำหรับตัว gem นะครับไออันเนี้ยต้องซื้อ Stardust นะครับซึ่งมันมันค่อนข้างยากนะเดี๋ยวรอดูกันนะครับสำหรับกล่องของขวัญอันนี้นะครับสมมติถ้าซื้อ ถ้าซื้อนะครับ อ่าก็จะเป็นแบบนี้ นี่อันนี้มาหรือว่าอันนี้ไอ้ผมกดสองทีหรือว่าอันนี้ เฮ้ยโอเคเอาใหม่หรือว่าอันนี้ อ่าเนี่ยครับก็จะเป็น Snow Gift อีกอันหนึ่ง จะเป็น Black Gift นะครับ Omega Rare นะครับแน่นอนว่าเป็นหกดาวนะน่าจะเป็นหกดาวไม่ก็เจ็ดดาวเดี๋ยวรอดูกันนะครับสำหรับตรงนี้นี่ครับเราก็ได้มาแล้วเราก็เอาของขวัญเนี่ยไป gift ให้เขานะครับแล้วก็ให้เขา gift มาให้เราอะไรประมาณนี้ซึ่งผมมีตัวไก่เดี๋ยวผมจะลอง gift กันไป gift กันมาดูโอเคแน่นอนครับในวิดีโอนี้แจกโค้ดครับผมทุกคนครับใส่เลยครับอันนี้ฮะ Big Update อ่า Winter Update Soon นะครับผมก็จะได้แบบเมื่อกี้ที่ผมซูมให้ดูนะครับอ่านี่ฮะ อัปเดตศูนย์ก็คิดว่าอัปเดตใหญ่ไม่รู้ว่ามันจะใหญ่ขนาดไหนนะแต่ว่ามันต้องทำ mechanic เกมให้น่าสนใจกว่าเดิมนะเพราะว่าตอนนี้มันน่าเบื่อมากครับมันมันแค่ตัวเก่งแล้วก็แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้ผมรู้สึกว่ามันมันน่าเบื่อไปนะฮะทุกคนอันนี้คือโค้ดนะครับอาจจะเพราะผมติด Anime Adventure หรือเปล่าเลยมอง All Star แปลกๆไปแต่ว่าก็นั่นแหละเดี๋ยวรอดูอัปเดตใหญ่แล้วกันว่ามีอะไรที่น่าติดตามน่าสนใจหรือเปล่านะครับในวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กระทืบไลค์กันเยอะแล้วเจอกันในวิดีโอหน้าวิดีโอหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ